สวัสดีค่ะ มื้อนี้เฮาก็มาพบพ้อกันอีกแล้วนะคะ กับคุณครูแนนวิถีผู้สาวเลี้ยงงัวคอกงัวบ้านๆ ไร่กาญจนาแอนด์ฟาร์มฮักค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบพ้อกันกับบรรยากาศยามแลงอยู่ที่คอกงัวบ้านๆ ของคุณครูแนนเองนะคะพี่น้อง มื้อนี้นะคะ คุณครูแนนสิพาพี่น้องมาเบิ่งกำไรของการเลี้ยงงัวนะคะ นอกจากเฮาสิขายงัวแล้วนะคะ ยังมีอีกหนึ่งสิ่งที่เฮาได้กำไรจากการเลี้ยงงัวนะคะ เพราะว่าตอนนี้ราคางัวลงนะคะ เฮายังขายออกบ่ทันได้นะคะ แต่ว่าเฮายังมีกำไรอีกหนึ่งสิ่งนะคะ ที่ทุกคนเลี้ยงนะคะ ทุกคนเลี้ยงงัวที่จะต้องได้นะคะ มันคืออิหยังนะคะ บ่เว้าหลายยายห่างค่ะ คุณครูแนนสิพาไปเบิ่งกันเลยค่ะ สำหรับการเลี้ยงงัวนะคะ กำไรอย่างแรกเลยก็คือนี่เลยค่ะพี่น้องนะคะ ลูกงัวนะคะ เลี้ยงแล้วก็ออกแม่แพร่พันธุ์ได้ปีละโต นี่ก็ถือว่าเป็นกำไรอย่างแรกนะคะ กำไรอย่างที่สองนี่ก็คือราคางัวนะคะ ราคางัวถ้าเฮาขายแล้วได้ราคางัวดีก็ถือว่าเป็นกำไรชั้นที่สองนะคะ แต่ถ้าราคางัวมันต่ำ เฮาก็ยังบ่ทันขายนะคะ นอกจากกำไรสองอย่างนี้ หนึ่งคือลูกงัว สองคือการขายราคาสูงนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือขี้งัวค่ะพี่น้องนะคะ เฮาสิเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือปุ๋ยคอกนั่นเองพี่น้อง ก็คือขี้งัวนั่นเองค่ะ เฮาสิพาพี่น้องมาก่นขี้งัวไปใส่ไฮ่ค่ะพี่น้อง มาค่ะ เบิ่งว่าขี้งัวแต่ละคอกนี่มันสิหลายปานใดนะคะ มาไปเบิ่งนำกันเลยค่ะพี่น้อง นี่ล่ะค่ะ การเลี้ยงงัวของคุณครูแนนนะคะ ก็สิเป็นคอกบ้านๆ นี่ก็ปล่อยให้มันขี้ไว้ตามคอกนะคะ ก็สิหมักสะสมไว้นะคะ ให้มันแห้งแล้วเฮาก็สิมาทำการกวาดเอานะคะ ตักใส่ถุงแล้วก็ไปยายไฮ่นะคะ นี่เลย ตัวน้อยๆ นี่ก็คือกำไรจากการเลี้ยงงัวนะคะ ที่เหลือตอนนี้ขายบ่ได้ก็คือกำไรจากขี้งัวเนี่ยแหละค่ะพี่น้อง นี่ล่ะ นี่เลยนะคะ กำไรจากฝุ่นนั่นเองนะคะ ไปเบิ่งค่ะว่าเฮากรอกได้จักถุงมื้อนี้นะคะ พี่น้องมาเบิ่งนำกันค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง ปุ๋ยคอกนะคะ เฮาตักออกมาไว้ทางนอกก่อนแล้ว บัดนี้เฮาก็สิทำการกรอกใส่ถุงแบบนี้เลยค่ะพี่น้อง กรอกใส่ถุงแบบนี้นะคะ นี่ เห็นถุงกระสอบหลายๆ นี่บ่แม่นหยังเด้อค่ะพี่น้อง ก็คือปุ๋ยคอกนั่นเองค่ะ หลังจากที่เฮาฮ่ายใส่กระสอบแบบนี้แล้ว เฮาก็สิเอารถไถนะคะ ใส่ท้ายนะคะ เทรลเลอร์นะคะ มาเอาถุงพวกนี้นะคะ ถุงปุ๋ยคอกนี่ล่ะ ไปยายใส่ไฮ่นะคะ นี่ก็คือกำไรอีกหนึ่งอย่างของการเลี้ยงงัวนะคะพี่น้อง คุณครูแนนมีความสุขหลายนะคะ ตอนนี้ขายงัวบ่ทันได้ เฮาก็ก่นฝุ่นไปใส่ไฮ่ก่อนนะคะ เพื่อประหยัด และก็ลดต้นทุนในการซื้อปุ๋ยเฮ็ดไฮ่ครั้งต่อไปค่ะพี่น้อง นี่ล่ะ ที่เฮากรอกฝุ่นเรียบร้อยแล้วนะคะ เฮาก็สิยายฝุ่นไปนำไฮ่แบบเนี้ยค่ะพี่น้อง ลดต้นทุนเนาะค่ะพี่น้อง เห็นบ่กองสีดำๆ ตามไฮ่ กระจายตามไฮ่ อันนี้คือกำไรจากการเลี้ยงงัว ก็คือปุ๋ยคอกหรือว่าขี้งัวบ้านเฮานี่แหละค่ะพี่น้อง มาใส่ไฮ่หลังจากเก็บเกี่ยวแล้วนะคะ ฝนตกมาเฮาก็สิไถเตรียมดินเพื่อที่จะปลูกในครั้งต่อไปนะคะ นี่เลยนะคะ เป็นการลดต้นทุนในการซื้อปุ๋ยเคมีลงไปอีกนะคะ คุณครูแนนก็พาพี่น้องมาเบิ่งกำไรอีกหนึ่งอย่างของการเลี้ยงงัวนะคะ ก็คือปุ๋ยคอกเนี่ยค่ะพี่น้อง ที่คุณครูแนนให้เขาเจ้ากรอกใส่ถุงให้เรียบร้อยนะคะพี่น้อง เฮาก็สิเอาไปใส่ไฮ่นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้คุณครูแนนวิถีผู้สาวเลี้ยงงัวคนนี้นำแน่เด้อค่ะพี่น้อง แล้วพบพ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบายค่ะ